นาวแป้น อันนี้ครัวเหนือนะครับผม <laughs> มาถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาหารเหนือครับผมขอบคุณจ้ะลูกขอบคุณค่ะ
อาหารเหนือครับผม ข้าวซอยนะครับผม อ่ามีหลากหลายเลยนะครับโอเคครับ
มีข้าวซอยเนื้อซอยไก่น้ำเงี้ยวลาบหมูห่อนึ่งไก่เนี่ยน้ำพริกผักนึ่งต้มโค้งมีนะครับ
ครับ
มีหางเลมีโฮมีลาบปลาดุกลาบหมูจ้า
เอ่อ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> อ่าไปเรื่อยๆครับผม อ่าพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีคุณเอด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณเอนะครับผม เดี๋ยวจะไปซื้อข้าวหมกนะครับข้าวหมกไก่เจ้าประจำนะครับผม
อยู่ทะเบียนบ้านใครไม่รู้ตอนนี้บ้านลุงเขา
อ่าไปเดินชมไปเรื่อยๆนะครับใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บนะครับ
ระวังนะสีดำ ก้นถุงอ่ะ ระวัง ที่ดิน
ขอบคุณครับ เออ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  ไก่ย่างครับไก่ย่างครับผม อันนี้หมูทอดเจ๊จงนะครับผม
มันร้อยหกสิบนะคะ
อ๋องั้นเอามาอีกกล่อง
เป็นสองร้อย
อ่าสองร้อย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไก่บ้านย่างเขาสวนกวางครับ
ให้นักเรียนไปโรงเรียน
เหมือนฝนจะมานะครับเพื่อนๆครับ เหมือนฝนจะมานะครับผม บรรยากาศนะครับคนเยอะนะครับเช้านี้นะครับ รองท้องรองเท้าเสื้อผ้านะครับมีหมดเลยนะครับผม ดูหมูยอแหนมหน่อยครับ ไส้อั่วก็มีนะครับ น้ำพริกหนุ่มแหนมนะครับผม
มีข้าวเหนียวหรือเปล่า
ข้าวเหนียวยังไม่มีค่ะอาจารย์จ๋า พรุ่งนี้น่าจะมีค่ะอาจารย์
อ่าผักผลไม้ครับมีทุกอย่างนะครับผม โลๆด้านหน้านี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ ครับคุณเอก็สวัสดีครับผมคุณ ต้อมนะครับเลิฟหนึ่งมานะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
ปลาใช่ไหม
ปลากับปลา
โอ้ยอยากจะมีญาติพี่น้องแบบนี้ดิ ไม่สนเลยวะ ไม่สนให้เตะเลย
กั้งไม่มีนะครับ หาดูกั้งกั้งไม่มีนะครับ ครับคุณสมัยนะครับสวัสดีอีกรอบนะครับผม <laughs> ไลฟ์ต่อครับไลฟ์ต่อครับไลฟ์ต่อสักแป๊บครับผมมาเดิน ซื้อขนมซื้อของกินนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อข้าวหมกไก่ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นปูกุ้งแช่บ๊วยครับผม อ่ามีปูแกะนะ